สนใจ donate ไหมมี10 บัก100 บัก1,000 บัก10,000 บักแล้วก็100,000 บัก <laughs> ใครจะกด donate 100,000 บักวะถามจริงเหอะ
เคบับ
คือ เราเป็นพนักงานร้านเคบับตอนเนี้ย
เคบับ
ไปให้มึงกินเอาไปขาย
เอา
เออ
เอ้ยทำไม
ไปรับโทรศัพท์ไปผู้จัดการโทรมาแล้ว
ไอ้ เนี่ย
ตรง
เนี่ย
ตรงประตูตรงประตู
เอาหนีมา
เนี่ยเหรอ
นี่ไงโบนัสทำเป็นละคุกเล่นทีมคุก
ไอ้ แล้วก็
ห่อทำไมยังไม่ได้ใส่ผักไอ้ควาย
แรปเลยแล้วก็มากิน
ยังไม่ได้ใส่ผักเล
เอ้ย ไอ้ควายเอ้ย
ยโอ้ ย
โง่จริง
จะห่อทำไม
อ่า
ทำไมหัวหน้าเราถึงรับเด็กที่ต่ำกว่า18เข้ามาทำงานวะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะสอนพวกคุณเองว่าต้องทำเคบับยังไงให้อร่อย มาเดี๋ยว head chef สอนเอง
ไอ้
เขาจ้างมึงมาทำงานเขาไม่ได้จ้างมึงมาเต้น
กระโดดไปแล้ว
ให้เอ้ยทำงานเลยนี่วางแป้ง
ไอ้ยนัดดูนี่ดิ
วางเนื้อ
ใส่ผัก
วางผัก
แล้วก็ห่อ
แล้วมึงก็ห่อ ห่อเสร็จมึงก็เอา
เออ
ไอ้นัดหากูไม่เจอดิ
ไปแดกเลย
ไอ้เจ๊ก็พัง
ไปแล้ว
โอ้ยเอามาดิ
ไปกินเองแล้ว <laughs> กูไปกินเองแล้ว
เอามาดิเอาไปเอาไป
ดูนี่นะวิธีการส่งของให้ลูกค้าให้ถูกต้องเลย
โอ้โห
<laughs> โยนเลย
แล้วแหละลูกค้าไม่เห็นมีสักคนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อู้งานเข้าไปใต้โต๊ะเออเอาผักไปเติมเอาผักไปเติม
นี่
โอ้โห
โอ้ ทำไมมึงถึงโยนวัตถุดิบอย่างนั้นวะมึงสั่งสอนดิ
ต่อไปทำอะไรอ่ะตู้เย็นเหรอ
เอาน้ำเอาน้ำมันมีโค้กอยู่ในตู้เย็น
เอ้ยขโมย
เฮ้ยไอ้เหี้ยขี้ขโมยขี้ขโมย
โคราช มันคือโคราชก
ไอ้ขี้ขโมยู ไอ้หนูมานี่ อย่าไปไหน
ตีกูปาทิ้งเลย
ไอ้ มึงจะปา เฮ้ยมึงจะโยนวัตถุดิบกันทำไมวะ
อย่าปาใส่กูแล้ว เฮ้ยนี่ไงลูกค้ามาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไป แล้วก็มาเข้าไอ้นี่ใช่ไหม
เสิร์ฟเลยเอานี่ไง
สลัด
มันมีแบบปกติแบบปกติกับแบบใส่ผัก
ใช่มี
เข้าแบบไหน
เขาเอาสองอย่างเลย
เสิร์ฟให้หมดเลยเสิร์ฟให้หมดเลย
ไม่ใช่ว่าไอ้ที่ใส่ผักมันคืออันปกติเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะปกติอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะ
ปกติก็ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไอ้มึงแค่ไม่ชอบผักเนี่ยมึงจะโยนให้กูทำไม
พูดมาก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  เฮ้ย ไม่จำกัดเหรอ
เออหยุดหยุดหยุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่จำกัดไม่จำกัด unlimit unlimit
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยร้านเจ๊งหมดแล้วไอ้เหี้ยร้านแม่งเจ๊งละ
เฮ้ย unlimit วะ <laughs>
ทำอะไรวะ อุ้ย
มาดูดิ
ไอ้นั้นเนี่ยเขาตัดไฟเราแล้วมึงอยู่อะไรประกาศเต็มเลย
<laughs> เอาผักกาดไปด้วยเดี๋ยวไปปาใส่มันไม่มีหรอกผีอ่ะเชื่อกูกูมีผักกาดเออนั่นแหละ
เฮ้ยไฟติดแล้ว
กูมีผักกาดนะ
Hello.
อุ้ย
โอ้ยดันเต้
เฮ้ย
เอ้ยปาผักกาดใส่เลย
<laughs> เอา เอ้ยหยุดนี่กูได้ยินเสียงอะไรอะไรมันเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ในครัว
ไม่ได้
ไม่มี
ไอ้มีเหี้ยอะไรประกาศเต็มเลย
ไม่มี
ไม่
แล้วก็
แล้วข้างนอกนี่
ไม่ใช่เขาต้องเป็นคน
เอาแบบใส่ผัก
เหี้ย
ทำเหรอ
ทำไมมีแต่ผักกาดวะ
กูโยนเอาเองอ่ะ อ่ะอันนี้มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่อันนี้เป็นที่อะไร
ไม่น่าเบี้ยวงั้นนะ
มันไม่สั่งออเดอร์อะไรเลยอ่ะ
กูเห็นหน้ามันเบี้ยว นั่นดิ
เฮ้ยเอ๊ะเอาเหรอ
อ๋อไอ้นี่เปล่าตอนที่ไอ้ตอนที่สายมันบอกอะหัวหน้าบอกว่าจะมีคนแปลกๆมาเว้ยเขาจะเอาแค่บ็อกซี่โคล่า
thank you อ๋อ
เอาผักกาดให้เขาได้ไหม
ไม่ได้ฟังอะเด็
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> ไอ้ขาว
เฮ้ยใครเนี่ย
ปาใส่
ใครวะเนี่ย
มันเอาแบบใส่ผักกับไม่ใส่ผักอย่างนั้นหนึ่ง
เลย บ็อกซี่โคล่าเสิร์ฟ
โอเคครบละ
เฮ้ยแล้วถ้าแบบกูหิวอ่ะกูอยากกินเนื้อเล่นอ่ะ
มันไม่ด่าไม่ใช่เหรอ เอ้ยมันอยู่ดิเยี่ยมกินเองดีกว่า
เออกินเองดีกว่า <laughs> เนื้อเต็มโต๊ะเลย
เฮ้ย ไอ้นี่มันมื้ออาหารของเกอเอากินใต้โต๊ะเลย
เอ้ยไอของหล่นพื้นนะ
เอามันเอาใส่ผักก็ไม่ใส่ผักอย่างละหนึ่ง
อันนี้ไงผัก เอาผัก
ไม่ไอ้เหี้ยปลาใส่หัวมึงอือ
<laughs>
อือ
เอ้ยกูปาเนื้อไก่ใส่มึงเลยที
เออ เอ้ยอย่านะถ้าเกิดให้มันเกินจะเป็นไรปะอ้าวไอ้เหี้ยมันไปซะก่อน
มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงไง
ถ้าเกิดให้เยอะมากๆอย่างงี้เอ้ยหยุดปลาไปข้างนอกได้แล้ว
<laughs> เอาได้ achievement เลย first day วันที่หนึ่งวันนี้ไงวันที่หนึ่งเสร็จละมึงดูดิ เต็มห้องเลย
Remember, I told
ให้หลบเลย <laughs> ให้หลบเลย
flexible,
ออกไปไม่ได้
always careful. Make up to them. They will come one of them.
เหมือนว่าจะมีเป็นพี่น้องมานะแล้วก็สั่งเหมือนกันอ่ะอาจจะไม่ขึ้นออเดอร์หรือเปล่าต้องจำออเดอร์ไป
เออ
อ๋อ
<laughs>
ไหนว่าต้องจำตัวละครด้วยเด็อ้าวสวัสดี
ไอตัวละครเริ่มต้นไงผักกาดไหม
เอา
ต้องมี
มะเขือเทศเหรอ
มีโอ้มี
tomato
tomato ด้วย
Where's tomato
เฮ้ยมันตึงนะ
ในห้องครัวเปล่า อ้าวนี่ไง tomato ไอ้ชายเอาไป
ทำไม
tomato เอ้ยหยุดไอ้เหี้ย
<laughs> เขาเอาอะไรบ้างบ็อกซี่โคล่าเอาไป
ตกชิโคล่าสาม
หิวโค้ขนาดนั้นเชียว เออ เอามาเอามะเขือเทศด้วยไหม เอาผักกาดด้วยเหรอ เอาเนื้อไหมเอาเนื้อไก่ไหมเดี่ยวๆอ่ะกูว่าก็อร่อยดีนะ
อืม
เออ ไหนลูกค้าอุ้ย
มันกดเล่นมากเลยนะพยายามเลย
เฮ้ยแล้วถ้ามึงไปเปิดไฟแล้วกูยืนตรงเนี้ย แบบว่าเห็นผีเลยอ่ะ กูจะถือผักกาดด้วย
เอ้ยลองเลยเผื่อเจอ
มันจะ trigger เลยไหมแบบติดปุ๊บ
โอ้ยแค่นี้ซ่อมไฟไปเนี่ยเหรอ
บูการช่างเนี่ย ไม่เคยรู้อ่ะไอ้จิ๋ว
เอ้ย
อ๋อ
ตะเอ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
บอกซิโคล่าสามมันจำได้จำได้
บ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่า
แล้วก็ไก่กับเลเตอร์
ไปเลยหนึ่ง สอง
จำ
สามแล้วก็ไก่อย่างเดียว
สาม ไก่กับผักเฉยๆเปล่า
มันไก่กับ
นี่ไงไก่เฉยๆมันเมนูเขียนอยู่ และไอ้นู่นน่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้ตรงเสาไฟนู่นน่ะ เอาลองผักกาดให้เขาไหม อุ้ย
เฮ้ยใครเนี่ยโผล่อย่างไหน
เฮ้ย เว้ยวัดนิว
ผักกาดเลยเอาไก่ ผักกาดแล้วก็มะเขือเทศ
ประกาศ
เอาป้อนป้อน ป้อนกินกินเหรอ
อ่ะไข่เอ้ย
กินกิน
ไม่กินผักไม่กินผัก
<laughs> อุ้ย ไอ้ครับโอ้เอ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
เอ้ย ไหวป่ะเนี่ย
ไอ้ตรงนู้นมันเดินไปแล้ว
เฮ้ย
มึงไม่รู้เรื่องหรอกมึงเตี้ย
เอ้ย
เอาทุกอย่างใส่ทุกอย่างเลย
หรือว่ามันเดินอ้อมมา
หรือมันอ้อมเดินอ้อมมาหลังร้านเปล่า
เฮ้ย ไปดูดิ
เฮ้ยลองไปดูลองไปดูเฮ้ยถือประกาศไปด้วย
กูมีผักกาดนะ
ร้านลองเปิดดิ เฮ้ยไป
ไม่มี
เอาไม่มีอ่ะ
<laughs> ไม่มี เฮ้ยยืนมุมนี้ไหมกูว่าปลอดภัยเว้ย
เอาให้ชายโดนผีหลอกคนเดียว
เออ นี่ไงเราก็ยืนตรงนี้เว้ย
เออนี่
ก็ดีมากเลย
ไม่ใช่ว่าพวกกูจะอยู่ข้างนอกพวกกูจะตายเป็นกลุ่มแรกเหรอ
ไม่มันจะเข้าทางหน้าร้านไม่เชื่อกูดิประตูน่ะไอ้ตรงที่รับ
เอ้ยเปิดประตูทำไมแล้วปิดปิดปิดเดี๋ยวยุงเข้า
เอ้า
ทำไมมันเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆวะไอ้แค่บ็อกซี่โคล่าไหม ไม่ดิมันต้องเมนูเดิมดิแต่กี้มันทำอะไรบ้างอะเอาทุกอย่าง
เอ้ย เมนูเดิมเมนูเดิม
เมนูทุกอย่าง ใส่ให้หมดเลย
บ็อกซี่สองแล้วก็โดนทุกอย่าง
เฮ้ยม้วนเลย ขโมย เสิร์ฟครับ
เออ
ทำไมมองกันนะขาดอะไรบ็อกซี่ปะ เอาไปแล้ว
อ๋ออ๋อเฮ้ยมันไม่หันหน้าไปทางอื่นอ่ะเมื่อกี้มันหันหน้ามองร้านอ่ะ
นั่นดิ อ๋อปกติแล้ว
เฮ้ยหายละหายละ
กลายเป็นเบคอนไปแล้วเว้ย อืม
ต่อไปผักกาด
เขาไม่ได้เอาผักกาดอย่างเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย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 เนื้อเนื้อเนื้อ โอ้ย เฮ้ยมีชีวิต
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย อู้เออ
เอาตายเลย
เอาตายเลย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยจะไม่เออ
โอ้โอ้เอา
เอาตายเล
เอาตาย
ยอ๋อไม่ไม่ไม่คือให้เราวิ่งไปหลังร้านเว้ยถ้าเนื้อมันเริ่มขยับอ่ะคือถ้ามันเหมือนเป็นอีเวนต์อ่ะคือถ้าเนื้อขยับปุ๊บมึงต้องหนีออกจากร้านเลย เนื้อมีชีวิตละ
อ๋อ
ผมรู้ว่าคุณคือคนทำเคบับผมแค่พิสูจน์ไม่ได้
ก็
เอ้ยของจริง
ฮะ
อะ
กลับมาช่วงเดิมแล้ว
เออนี่ไงนี่
เริ่มขยับแล้วออกร้านออกร้านออกร้าน
นี่นี่นี่ เอ้ยจะปิดประตูทำไมไอ้นี่ก็
เอ้ยปิดทำไมเรา
แล้วเราไปไหนอ่ะ
ให้อยู่นอกร้านเฉยๆ
เอาไปถึงมีไอ้นี่เหรอ
อุ้ย เอาประตูปิดเลย เฮ้ยมาดูมาดูมาดู
เอ้ยนั่นนั่นนี่
อืม อ๋อมันไปแล้ว ปกติละ
เฮ้ยกูตกใจทำไมแป้งลอยได้
<laughs> มันมีชีวิต เอ้ยผักกาดแม่งเต็มร้านไปหมด อืม ไม่ลงอ่ะ
ได้ประกาศสวัสดีครับเอาไก่มะเขือเทศกับไก่สลัด
เอาอะไร อ้าว
อ้าวไปดับ
หยิบแผ่นแป้งไปด้วย
<laughs> แผ่นแป้งไม่ใหญ่
อุ้ย
อะไรเว้ย
โอ้ยมาแล้วของจริง
ใครอ่ะ
เออแปะแผ่นแป้งเข้าไปจะได้ซ่อมไปไว
มีบัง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 
แปะเอาไว้
บัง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  <laughs> เฮ้ยใครมาสวัสดีครับ
ลูกค้าเปล่า
เอาไก่มะเขือเทศสองแล้วก็ทั้งหมดหนึ่ง
เอา หม่ำๆลูกค้า เฮ้ยโค้กมาไงวะ
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ถูกไอ้สัตว์กูพูดไปงั้นแหละ
เอ้ย
กดเลย
เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อจบแล้ว
คนใส่ชุดหมูเมื่อกี้คือใครอ่ะ
นั่นดิ
อ้าว
มีอะไรเพิ่มไหมวันนี้
มึงเห็นใช่ไหมคนใส่ชุดเอ้ยอะไรอ่ะน้ำใหม่เหรอ
มีชีส แล้วก็มีฟราย
รับรับรับ สวัสดีครับ
Still alive. I mean.
เออยังมีชีวิตอยู่เออไม่
<laughs> น่าจะมีชีวิตอยู่
<laughs> ไอ้นี่ไม่ตายแล้ว
ไปดีกว่า
มีเรื่องใหม่ก็คือถ้าไฟดับอ่ะ ให้เราแอบใต้โต๊ะแล้วหลับตาไว้ห้ามลืมตาจนกว่าไฟจะติดแล้วก็อีกอย่างเป็นเรื่องออเดอร์สักอย่างหนึ่งอะ บอกว่าให้เรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดสักอย่าง
โอ้ ไอคอฟฟี่เหรอไอคอฟฟี่
เอ้ย หลบเลย
อ๋อนี่ไงไอคอฟฟี่เออ เอาเอาเนี่ยเหรอหลบ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว ใช่ใช่หลบแล้วก็ปิดตาไว้จนกว่าไฟจะติดถ้าไฟดับอ่ะ แล้วก็ชีส
ชีส
น่ากินอยู่นะแต่กูไม่กิน
แล้วก็ปลาแตงกวาใส่
ไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือแตงกวา
เนี่ยกูอยากเห็นอ่ะ
ชีสไฟ
เอ้ยมาเป็นถุงเลย
เออนี่ไงเป็นปลา
นั่นเนี่ย
แล้วเราจะ อืม
เฮ้ยดูดิ
แตงกวา
เสียบเลย <laughs> หันมาดิ
เอ้ยอย่านะไอ้โรคจิต
เสียบเลย
ใช่ไหมไอ้โรคจิตเนี่ย
แตงกวาไหมลูกค้าวางไว้ดีเลย
มึงควร แม่ง <laughs> เอาวะอันนี้มันพิกเกิลริกหรือเปล่า
มาม้วนเอง กูเพิ่งรู้ว่าเคบับเขาใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปด้วย ไก่
ใส่ใส่
ไก่ผักกาดชีส ก็เฟรนช์ฟราย
ไอ้เคบับของ อะไรตุรกีเขาใส่แล้วเว้ย
ชีส เหรอแล้วก็เฟรนช์ฟราย เสิร์ฟเลย
ทำไรอ่ะ
โอ้หยุดดิ มึงทำเฮียอะไรเนี่ยโยเกิร์ตเต็มร้านแล้ว กินเลย ไปตั้งโยเกิร์ตให้ได้เปล่า
ถ้ากูแม่งมือบอลนะ
แม่งตั้งยากมากเลยนะ
เออแข่ง
โอ้
อ้าว เอ้ยมันให้แอบปะ
เออแอบ
โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงไม่เกลเห็นอยู่
โอ้
ไอ้
อ้าเอาตายเลย
อาตายเลยเอากูตายเลย
กูเผลอลืมตา โอ้ยกดผิด เอาไก่ตกพื้น แล้วก็ผักกาด ชีส แล้วก็อะไร fry ใช่ไหม
ใช่ฟราย แมงวัน
บินไปเลย <laughs> ขวย เอาไป อุ้ย
ไอ้แอบ
แล้วก็กด spacebar ค้าง กดค้างเลยนะห้ามปล่อย ไม่งั้นตายเลยล่ะ ต้องรอจนกว่าไฟจะติดเอง ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอเครอดละ โอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย Still in love
เฮ้ยมาสั่งกาแฟเด้อ อะไรวะ
เอา crab meat crab meat อย่าง เดียว
wrap meat อุ้ย
crab meat crab meat เร็ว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 
น่ากลัวจังเลย
มันไม่เอา
เอาเอา
มันเอา มันเอา
เอ้ยมันบอกว่า
มันบอกมาขอบคุณแล้วก็ไปเรา
ขอบคุณระวังตัวไว้ อะไรไม่มี
ไก่ผักกาดมะเขือเทศ
ไก่ผักกาดมะเขือเทศ
อ่าพริกโก้และชีส
pickle แล้วก็ชีส
แตงกวา นะฮะ
อ่ะเอาไป
ลูกค้ามาแล้วลูกค้าลูกค้า
กูว่าจบวันแล้วมั้ง
ยัง เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
<laughs> แม่งกูเผลอมอง
เฮ้ยอย่ามองบนอย่ามองบนกูก็บอกว่าอย่ามองบน
อย่ามองบนอย่ามอง ห้ามมองเว้ยคือถ้ามันโผล่อ่ะให้ทำเหมือนทำงานปกติไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ไปเองเว้ย
กู ตายเลย
เออ ถ้าเกิดเห็นน้ำอย่ามองบนนะ
ใช่ปล่อยให้มันหยดต่อไป
เอาไก่มะเขือเทศแล้วก็ชีสโอ้ combo อร่อยจัดเลยอะ
มึงใส่เดียวกูไหม มึงใส่เดียวกูไหม
ทำไมเราถึงหาเรื่องลูกค้าวะ
เออ มีชีสด้วยนะ
ทำไมมันน่าโง่อย่างเงี้ย
อะปลา
เอาไฟดับเอ้ย
เฮ้ย
ไปบาค้าง ปิดตาไว้ <laughs> อย่าลืมตานะ
เออมันอาจจะหลอกมันมีโอกาสที่จะหลอกแบบหลอกไฟเปิดปะ
ไม่น่านะมันเปลี่ยนกฎแล้วเว้ย
เฮ้ยไม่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 โอเคกูเมื่อกี้กูลืมตานิดนึงมันอยู่หน้ากู
<laughs> อย่าลืมตานิดนึง
เออใช่มันลืมตานิดนึงได้
ยังไม่สิ้นใช่ไหม อ๋อโอเค
ไม่ไม่เส้นไม่เส้นคือเห็นแบบเห็นอุ้ยตกใจหมด
มันนั้นออกมาได้แล้ว
โอ้
<laughs> ไอ้มิสเตอร์ไวท์
ไอ้นะ
เออ
ตัวตลก
ตัวตลับ
มี
ไอ้เบียวอนิเมะ
ไก่มะเขือเทศ ไก่มะเขือเทศแล้วก็ไก่มะเขือเทศแตงกวา
มึงดูดิมีคนไม่เข้าพวกอะ มาคิมะมาไงวะ
มาคิมักไม่ใช่ femboy ไม่ใช่เหรอ
นั่นดิเขาไม่ใช่ด้วยมาเชฟโอ๊ตทำเลยเดี๋ยวกูม้วนให้
ไก่อยู่ไหนวะ
ไก่อยู่ซ้ายมือ
เอ้ยไม่ใช่นี่ดิ เออ
ไปไอเบียอนิเมะ
ไม่ดูมันดิ
มิสเตอร์ไวท์แม่ง
ไอ้นั่นดูนี่เลย
retire มาเป็นเงี้ย
นั่นมัน
ดูอะไร <laughs> ปิดไปปล่อยปล่อยไป
ขังลืมแม่งเลย
ไปเสิร์ฟ ติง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 หมดแล้วมั้งวันนี้
เออ
ลูกค้าเยอะละ
เออนี่ไงหมดแล้วจุดจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
The end เอ้ย
ไอ้บอสโทรมาว่ะรับดิ
แปลกว่ะทำไมถึงโทรมาตอนนี้
นั่นดิ
Yo, you're.
ยังมีชีวิตอยู่
แอบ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 
ฮะ แอบอยู่ ไอ้ยรอ เย่
ไอ้เมื่อกี้เกือบตายละ
ใช่เหรอ
<laughs> ไอ้ถ้าเกิดไม่แอบอ่ะมันจะมีตัวแล้วไม่รู้อยู่ด้านหลังมึง
กูนั่งอยู่ใต้โต๊ะกูปิดตาตลอดเวลาเลย
เออกูปิดตาตลอดเวลา
ได้ 200 ดอล
ไอ้3 คืนได้200 ดอล
ก็คุ้มอยู่นะถ้าไม่ตายอะถ้าไม่ตายก็คุ้มอยู่